สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีสิงห์นะคะ กลับมาพบกันในช่อง ploy สิบเก้า Tarot คลิปนี้เป็นความรักของคนที่มีปัญหามีประเด็นชาวราศีสิงห์นะคะ ใครไม่มีปัญหาไม่มีประเด็นความรักดีอยู่แล้ว ข้ามคลิปนี้ไปค่ะ ไม่เหมาะกับความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณ เดี๋ยวเป็น mindset ที่ไม่ดี เดี๋ยวไปหวาดระแวงกันเนาะ ชาวราศีสิงห์ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก สิงหาถึง สิบหก กันยา ช่องนี้แบ่งวันที่ตามโหราศาสตร์ไทยนะคะ คุณสะดวกดูแบบตะวันตก ลัคนาราศีจะเป็นดาวจันทร์ดาวศุกร์ดูได้หมดเลยค่ะ เลือกที่ตรงกับคุณ แล้วก็ถ้าใครไม่รู้ว่าตัวเองเกิดวันที่นี้แล้วอยู่ราศีไหน ก็เข้าไปใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ แบ่งวันที่ให้แล้วเนาะ แล้วก็มีราคาค่าครูดูดวงส่วนตัว ใครที่ ดูคลิปนี้ก็อย่าเอาไปตัดสินใดๆทั้งสิ้นนะคะ เพราะว่าพลังงานไม่ใช่พลังงานของคุณโดยตรงนะอาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้ แล้วก็สลับกันได้ด้วย อยากดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มานะคะ ทิ้ง ไอ ดี ไว้ให้แล้วตรงนี้ หรือว่าเข้าไปใต้คลิปนี้มีลิงก์ให้กดเพิ่มเพื่อนก็สามารถเพิ่มเพื่อนมานะ ทักมาดูดวงส่วนตัวกันได้เนาะสำหรับคนที่มีคู่กรณีนะคะ ก็จะเป็นคนคบคนคุยนะ คู่เอ่อ สามีภรรยาอยากดูดวงคุณแล้วก็ดวงเขาเปิดให้สองดวงค่ะ แล้วก็ถามได้ทุกคำถามในเวลา สามสิบ นาที ห้าร้อย บาทนะคะ เปิดให้สองดวงเลยก็แอดไลน์มาได้เลยนะคะอ่ะมาเริ่มกันเลยค่ะนะคะ มาเริ่มกันเลย ขอดูนะคะ ใครอยากเรียนอ่านไพ่เนาะ รับสอนอ่านไพ่เหมือนกันค่ะ สอนอ่านไพ่สอนตัวต่อตัวไม่ต้องเดินทางมานะคะ สอนแบบออนไลน์นะคะ วิดีโอคอลคุยกันนะคะ สอนเราสองคนคุยกันเนาะ โอเคค่ะนะ ก็อยากเป็นนักพยากรณ์โหราศาสตร์ไพ่ อยากเป็นหมอดูไพ่ทาโร่ไพ่ยิปซี แอดไลน์มาได้เลยค่ะ มาดูรูปแบบความสัมพันธ์ในอดีตค่ะ หนึ่งไม้ เอ่อ เด็กถือไม้ ควีนถือเหรียญ ธาตุดิน มังกรพฤษภกัน เก้าเหรียญ เก้าไม้ แล้วก็ไพ่เดท มีชาวราศีพิจิกมาเกี่ยวข้องได้ คนที่ทำงานด้านชีวิตคนอื่น หมอแพทย์พยาบาลต่างๆ มูลนิธิต่างๆด้วยนะคะ คนคนหนึ่งคุณอาจไปเกี่ยวข้องกับคนที่อายุน้อยกว่าก็ได้ ด้วยการ support ด้วยการดูแลกัน ด้วยการดูแลด้วยความรักความห่วงใยนะ คุณเป็นคนที่ค่อนข้างมั่นคง แล้วก็ถ้ารักก็รักจริงๆนะ แล้วก็ให้ความใส่ใจให้การดูแล แล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างหนักแน่น แต่คุณไปเกี่ยวข้องกับคนที่เขาค่อนข้างมีอิสระ นิสัยแบบ นิสัยแบบ เอ่อ รักตัวเอง อยู่กับตัวเองมานาน แล้วก็คุณพยายามที่จะเปลี่ยนให้ทุกอย่างมันไปในรูปแบบที่มันดีขึ้น สานสัมพันธ์ได้ดีขึ้น แต่ว่าถ้ามองจากตรงเนี้ย ทุกอย่างมันเป็นยังไงมันก็คงยังคงเป็นอย่างนั้น แล้วมีช่วงเวลาของการที่แบบเออบางครั้งบางคนเคยอาจจะบอกเลิกกันไป แล้วก็เลิกไม่ได้ ความสัมพันธ์มันก็เหมือน เอ่อ อยู่ที่การที่มันเหมือนหายไปแล้วก็มาเริ่มกันอยู่เรื่อยๆอะค่ะเนาะมันมีการเปลี่ยนแปลงของความสัมพันธ์อยู่เรื่อยๆแต่โชคดีที่คุณเป็นคนที่ค่อนข้างหนักแน่นแล้วก็ จะโชคดีหรือโชคร้ายดีอะนะเพราะว่าคนเราพอรู้สึก เอ่อรักนะแล้วก็เปลี่ยนแปลงค่อนข้างยากนะคะแต่ว่าอีกคนหนึ่งอะก็คือเขาสามารถเปลี่ยนแปลงในความสัมพันธ์ของเขาได้แต่คุณยังคงเป็นแบบคนที่แบบเคยรู้สึกยังไงก็ยังเป็นอย่างนั้นอยากสานสัมพันธ์ต่อแบบนั้นนะคะฉะนั้นไพ่ของความความรู้สึกมันคือเหมือนคนที่หันหลังให้กันแต่คุณค่อนข้างจริงจังอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืมมาดูหน่อยค่ะว่า ว่า พลังงานของคุณห้าใบค่ะประจำเดือนมิถุนาจะเป็นยังไงบ้างขอดูพลังงานของชาวราศีสิงห์ห้าใบค่ะ Judgment เก้าเหรียญ เก้าดาบ เจ็ดถ้วย แล้วก็แปดถ้วยนะคะคู่กรณีสามไม้ หนึ่งไม้ เดวิลชาวราศีมังกรมาเกี่ยวข้องได้สิบถ้วยบางคู่บางคนไปเกี่ยวข้องกับคนที่เขามีครอบครัวอยู่แล้วนะคะหรือว่าพวกคุณเป็นครอบครัวกันแล้วก็มีพลังงานของความสัมพันธ์ที่ มีคนอื่นมาเกี่ยวข้องได้นะคะฉะนั้นไพ่บอกว่าจะดูให้ละเอียดก็ถ้าคุณมีเรื่องของมือที่สามหรือเราไปดูคลิปของเรื่องของความสัมพันธ์สามเศร้าอีกทีหนึ่งนะคะไพ่บอกว่าพลังงานของคุณนะคะเป็นไพ่ judgment การพูดหรือการปลดปล่อยตัวเองนะคะช่วงเวลาเดือนมิถุนาเนี่ยคุณเหมือนจะแบบปล่อยหมดเปลือกอะเออนะบางทีก็แบบหรือว่าไม่อาจจะไม่ได้พูดออกมาแต่คุณอาจจะแบบพยายามปลดแอกตัวเองปลดล็อกตัวเองจากจุดจุดนี้เพราะความคิดของคุณเป็นไพ่เก้าเหรียญที่ที่มองว่า ก็อยากจะลดสถานะลงอยากจะลดความสำคัญของเขาลงกลับมา ให้อิสระกับตัวเองให้ความเป็นตัวเองของตัวเองกลับมาอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าไพ่ judgment มันคือการปลดปล่อยการหลุดพ้นการได้รับโอกาสใหม่ๆสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆอะไรเงี้ยค่ะได้รับสิ่งใหม่ๆเนาะมันมามาคู่กับความคิดแต่พอไพ่ความคิดคือเก้าเหรียญก็อยากจะเป็นตัวของตัวเองเมื่อเขาอยากได้อิสระคุณก็อาจจะให้เขาแล้วก็ตัวเองก็จะเอาอิสระตัวเองเหมือนกันแต่ถ้ามองจากจิตใต้สำนึกของไพ่ใบนี้เอาไพ่ของคุณนะเป็นเก้าดาบ มันก็เป็นแรงกดดันนะเพราะว่าความรู้สึกของคุณน่ะมันเป็นลักษณะที่ ยังรักอยู่เป็นคนที่ค่อนข้างมั่นคงอยากคิดที่จะลดเขาคุณไม่ได้อยากจะลดเขาลงหรือลดความรู้สึกจากเขาลงแต่เพราะว่าคุณถูกกระทำด้วยไพ่เก้าดาบคือก่อนหน้านี้มันอาจจะอยู่ใต้จิตสำนึกคุณคุณอาจจะเจ็บแล้วก็ทรมานหรือว่าเสียใจกับหลายๆเรื่องนะอาจจะช่วงก่อนหน้านี้นอนไม่หลับเครียดนะแล้วมันมันส่งผลกับวันนี้ก็คือคุณได้ฝังไปแล้วว่าการที่จะเปลี่ยนแปลงความสัมพันธ์ไปในทิศทางที่ดีอ่ะมันเป็นไปได้ยากนะคะและไพ่บอกว่าอดีตก็คือเจ็ดถ้วยอ่ะมันไม่ชัดเจนเลยมันไม่ได้ถูกแก้ไขเลยคุณจริงๆคุณอยากจะเปลี่ยนคุณอยากจะให้ทุกอย่างมันดีขึ้นแต่ว่าคุณไม่ถูก ไม่ถูกเปลี่ยน เอ่อเพราะเขานะก็คือจะประมาณว่า คุณอาจจะเป็นสิ่งหนึ่งตัวเลือกหนึ่งที่เขาจะเลือกให้ความสำคัญเมื่อไหร่ก็ได้หรือไม่ให้ความสำคัญเมื่อไหร่ก็ได้ฉะนั้นความสัมพันธ์ที่มันล่องลอยแบบนี้คุณคุณเจอมามันเลยส่งผลว่าวันนี้คุณอยากปลดตัวเองนะเพราะจิตใต้สำนึกมันฝังกับความทุกข์ความเสียใจมาแล้วไพ่แนวโน้มของคุณมันก็คือเหมือนคนที่แบบใบแรกก็คือ ปล่อยตัวเองใบใบสุดท้ายใบแนวโน้มมันก็บ่งบอกถึง การเว้นระยะห่างการเดินถอยออกมานะใบนี้มันแปลว่าการเดินการเว้นระยะของความสัมพันธ์การถอยออกมาแบบเงียบๆจะกลับหรือไม่กลับไม่รู้รู้แต่ว่าวันนี้ฉันขอเงียบๆฉันขอถอยออกไปเพื่อพักพักจิตใจเนาะอ่ะมาดูคู่กรณีของคุณนะชาวราศีสิงห์ไพ่บอกว่าสามไม้ช่วงเวลาของสามไม้แปลว่าเขาเองก็รู้สึกว่าตัวเขาเองก็แสดงถึงการโหยหาหรือการ ต้องการอะไรมาเพิ่มให้ตัวเองสิ่งที่เขามีอยู่มันแปลว่าไม่ไม่เติมเต็มเขานะคะสามไม้หรือมีบางอย่างในชีวิตเขาถูกหายออกไปเหมือนบ้านที่เคยมีสามเอ่อสี่เสาแล้วมันหายไปเสาหนึ่งถ้ามองจากจุดนี้มันแปลว่าเขามีความรู้สึกว่าเขาขาดหรือว่าอะไรที่หล่นหายไปหรือมองอีกอย่างหนึ่งว่าเขามีอยู่สามและเขาต้องการหาให้มันครบสี่คือบ้านที่สี่เสาเพียบพร้อมมันมีหนึ่งไม้ขึ้นมาในความคิดเขาเหมือนเขามีจุดประกายหรือว่ากำลังจะจับอะไรใหม่ๆเพิ่มเติมเข้ามาพลังงานของสิ่งใหม่ๆหนึ่งคือการเริ่มต้นนะคะก็แสดงว่ากำลังคิดที่จะจับอะไรสิ่งใหม่ๆเข้ามาหรือเข้ามาแล้วด้วยก็ได้เพื่อมาเติมเต็มตรงนี้นะคะเพราะว่าไพ่สามไม้มาตามด้วยหนึ่งไม้ฉะนั้นมันแปลว่าเขากำลังหาอะไรมาเติมเต็มชีวิตเขาเหมือนเขาเหมือนมันขาดอะเขายังมองหายังต้องการอยู่ในเดือนนี้ก็เหมือนกับ เป็นเป็นจุดที่เขาพยายามที่จะดึงหรือหานะคะ สิ่งที่มาทดแทนในใจในความรู้สึกเขาทีนี้ไพ่บอกว่าจิตใต้สำนึกเขาเป็น Devil แต่ถ้าถามว่า Devil Devil แปลว่ารักสามสามเศร้าได้ Devil แปลว่าพันธนาการที่ตัดกันไม่ได้มีหนี้สินร่วมกันมีลูกร่วมกันหรือเป็นความผูกพันที่ ผูกพัน ใช้ความผูกพันมาผูกมัดแล้วกันเนาะเออนะมันอาจจะไม่ใช่ความรักที่แท้ทรูหรือว่ามีรักแต่ว่ามันเป็นความปรารถนาหรือความพันธนาการกันเอ่อด้วยความผูกพันที่รู้สึกพอหายไปก็ไม่อยากให้หายแต่ว่าอยู่ดีก็ไม่ได้แบบรักใครหรือว่าเอ่อเขาเรียกว่าทนุถนอมที่ดีอะไรเงี้ยค่ะฉะนั้นไพ่บอกว่าจิตใต้สำนึกเขาก็คือ Devil นะคะ Devil มองหนึ่งก็คือมีคนอื่นแทรกเข้ามากำลังต้องการสิ่งนี้เลยหรือมองอีกอย่างหนึ่งก็คือถ้ามองเป็นความสัมพันธ์ที่กำลังมีอยู่กันสองคนเนี่ยก็คือแบบปัญหามีปัญหาแต่ก็ตัดไม่ขาดนะฉะนั้นไพ่บอกว่าเขาก็ยังเป็น Devil เขาเองก็ก็คือ ถูกพันธนาการด้วยสิ่งนี้เหมือนกันนะอดีตที่ผ่านมามีไพ่ของครอบครัวมีไพ่ของสิบถ้วยแปลว่าถ้าเขามีครอบครัวในอดีตก็เป็นครอบครัวที่มีความสุขนะคะความสุขนะหรือนะคะมองว่าถ้าความสัมพันธ์ของพวกคุณนะเขาเคยเจอมาก็คือเออเขาก็รู้สึกว่าทุกอย่างไพ่บอกว่าในความสุขของเขาเขาเหมือนเป็นคนที่คุณเป็นเจ็ดถ้วยมันอาจจะไม่ได้แปลถึงคุณนะเออแล้วของคุณของเขาเป็นสิบถ้วยอ่ะเขารู้สึกว่าในอดีตที่ผ่านมาเขาได้รับความรักที่เต็มนะคะแต่คุณกลับได้เจ็ดถ้วยคุณรู้สึกว่าคุณเคว้งคว้างคุณไม่ได้ไม่ได้รู้สึกว่าทุกอย่างมันถูกกำหนดมาให้คุณได้เป็นความชัดเจนอะไรเงี้ยแต่ของเขาว่ามันเป็นสิบถ้วยแสดงว่าก่อนหน้านี้เขามีความสุขกับความคำว่าครอบครัวความสัมพันธ์ของเขาที่ดีเพราะ ถ้าถ้าพวกคุณแค่สองคนนะเคยมองว่าก็เขาเป็นฝ่ายรับนะเขาเป็นฝ่ายรับที่ได้รับความสุขเต็มที่ความรักเต็มที่แต่ว่าคุณกลับรู้สึกว่าคุณยังเป็นเจ็ดถ้วยที่รู้สึกว่าเออฉันเป็นอะไรที่เคว้งคว้างมากๆไม่ได้รับความรักกลับหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเนาะทีนี้ไพ่ของเขาแนวโน้ม มันบ่งบอกถึงสามเหรียญนะแนวโน้มแนวโน้มก็คือใบแรกกับใบสุดท้ายที่เป็นพลังงานเชื่อมกันนะก็ตัวตนเขาก็จะเหมือนมองหาสามไม้สามเหรียญเนาะสามสามไม้เป็นสามเหรียญแปลว่าเขากำลังจะมีข้อเอ่อต้องการพูดคุยหรือตกลงเอ่อกับเรื่องของ ความสัมพันธ์ที่ต้องพูดคุยกันนะต้องพูดคุยกันแต่ส่วนคุณน่ะเออเป็น แปดถ้วยอ่ะหันหลังไปละฉะนั้นถ้าการพูดคุยของเขาเนี่ยมันอาจจะต้องหันกลับมาพูดคุยกับคุณหรือเปล่านะสามเหรียญขอขยายเพิ่มเนี่ยอ๋อคำว่าภรรยานะพ่อของลูกแม่ของลูกก็ได้นะคะก็เป็นประมาณว่า อาจจะต้องพูดคุยในเรื่องของความสัมพันธ์ที่เป็นคำว่าครอบครัวหรือ คนที่เกี่ยวข้องในความสัมพันธ์นะฉะนั้นไพ่บอกว่าเขาเหมือนมองหาและเขาก็พยายามที่จะจัดการและพูดคุยนะคะในเดือนมิถุนายนนี้ขอดูหน่อยค่ะว่าพลังงานของคุณนะคะที่มีความรู้สึกต่อเขาค่ะณเวลานี้เนาะคุณรู้สึกนึกคิดยังไงกับเขาไม่ว่าคุณจะเอ่อเข้ามาชมคลิปนี้เมื่อไหร่นะคะก็ลองดูนะว่าความรู้สึกของคุณเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าว่าคุณรู้สึกยังไงกับเขาอยู่ตอนนี้นะคะอุ้ย เหมือนจะมีมดกัดเลยนะคะมดกัดอ่า The High Priestess นะคะ The High Priestess แปลว่ากิ๊กกักคนที่เกินมาในความสัมพันธ์ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนผู้หญิงหรือผู้ชายที่มีเสน่ห์ดึงดูดเพศตรงข้ามแต่ไพ่ใบนี้มันแปลว่าผู้หญิงนั่นแหละแต่ว่าไพ่มันเป็นเรื่องราวของเอ่อความสัมพันธ์โดยรวมอะเนาะจะเป็นผู้หญิงผู้ชายก็ได้ทีนี้ไพ่บอกว่า The The High Priestess เป็นชาวราศีมีนได้นะคะแล้วก็เป็นพลังงานที่บอกว่า เออเป็นความสัมพันธ์สีเทาเป็นคนที่เกินมาในความสัมพันธ์หรือเป็นคนที่เชื่อในเรื่องลี้ลับอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงเนี่ยแล้วก็ช่วงนี้จะเป็นความรู้สึกมีเซนส์มีลางสังหรณ์ที่ดีถ้ามองเป็นความรู้สึกของคุณที่มีต่อเขาก็อาจจะบอกว่ารู้สึกว่า มันไม่ชัดเจน มันเป็นพลังงานที่อาจจะถูกแทรกมาด้วยคนอื่น หรือความสัมพันธ์อื่น หรือตัวคุณเนี่ยแหละรู้สึกไม่มั่นใจกับความสัมพันธ์นี้แล้วนะคะ ก็คือครึ่งต่อครึ่ง มันทำให้คุณอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลง แล้วก็รู้สึกได้ว่าเขานะคะนานวันยิ่งทำอะไรลดน้อยถอยหลัง ลงเรื่อยๆ เย็นชาไม่ได้ค่อยหันมาพูดคุยกันเปิดใจความรู้สึกคือเหมือนทำอะไรที่ทำให้เรารู้สึกว่า มันแย่ลงทุกวัน มันไม่ได้มีความรักอยู่แล้วเหรออะไรเงี้ยค่ะ เออ คุณยิ่งนานวันคุณยิ่งเห็นว่าเขาทำให้คุณน้อยลงแต่ด้วยสถานการณ์คุณก็เปลี่ยนอะไรไม่ได้ ทุกอย่างยังคงดำเนินต่อไป จะออกจากจุดนี้ก็ออกยาก จะไปต่อก็ไปลำบากลำบากนะ แต่ยังคงต้องไปกับมันอยู่ด้วยความที่แบบ เขาเรียกว่าอะไร ถึงห่างออกมา แต่ก็ยังไม่ได้จบไม่ได้สิ้นนะคะ อ่ะ มาดูต่อค่ะ มาดูว่า มาดูว่า เขาณเวลานี้ณขณะนี้นะคะ เขารู้สึกนึกคิดยังไงกับคุณคะ อืม ด้วยสานสัมพันธ์ที่พวกคุณมีแปดไม้ค่ะ ห้าดาบ แล้วก็สามถ้วย เขาบอกว่าสิ่งที่คุณพูดมาทั้งหมดทั้งมวล หรือคุณทำมาทั้งหมดทั้งมวล ไม่ใช่เขาไม่รู้สึก ไม่ใช่เขาไม่เข้าใจนะ การสื่อสารของคุณ และเขาก็รู้ด้วยว่าคุณนะถอยออก ยิ่งนานวันคุณยิ่งถอยออก เพราะคุณรู้สึกว่าคุณทำดีเยอะแล้ว เพราะคุณได้พูดออกมาด้วยนะคะ หรือว่าการกระทำของคุณได้บอกว่าคุณหมดกำลังใจที่จะทำ แต่เขาบอกถามว่าสามถ้วยอ่ะ กลัวไหมไม่ เพราะว่ายังมีความรู้สึกว่า เขายังเขายังกลับมาได้ เขายังเป็นได้แล้วถ้ามองในกรณีสอง สองกรณีนะ คือถ้าคุณแค่ทะเลาะกันสองคนน่ะ เขาบอกว่าเขายังรู้ว่าคุณรักเขาอยู่นะ แต่ว่าด้วยความน้อยเนื้อต่ำใจอ่ะ คุณก็ ถอยออกไปนะ แต่เขาสามารถทำให้คุณกลับมาได้ เขารู้วิธีอะไรเงี้ย หรือมองกรณีที่สองนะคะ เขาบอกว่า เขารู้ว่าคุณเป็น แต่ความสัมพันธ์เนี้ย มันก็ทำอะไรไม่ได้ คุณอาจจะน้อยเนื้อต่ำใจถ้าด้วยเรื่องของมือที่สามหรือบุคคลที่สามนะคะ ที่เกี่ยวข้องเข้ามาเนี่ยไพ่ The Magician อ่ะ เหมือนเขาค่อนข้างมั่นใจว่าเขาแก้สถานการณ์ได้นั่นเองนะคะ อ่ะ มาดูกันแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณค่ะ ประจำเดือนมิถุนาสองห้าหกหกนะคะ ขอดูหน่อยค่ะ แนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณประจำเดือนมิถุนาสองห้าหกหกค่ะ สี่เหรียญ เนี่ยมาอีกแล้วห้าดาบเนาะห้าเหรียญด้วยนะห้าดาบห้าเหรียญสี่เหรียญห้าดาบห้าเหรียญแล้วก็สิบดาบเนี่ยเอออัศวินถ้วยคุณจะ อืมขั้วมันตรงกันข้ามมากๆนะเขาจะไปหลั่นล้าค่ะเขาจะใช้ชีวิตอิสระนะโปรยเสน่ห์เจ้าชู้เลยแหละช่วงนี้จะรู้สึกว่าตัวเองแบบมีความสุขนะนะคะทั้งที่ความสัมพันธ์กับคุณเป็นห้าเหรียญมันจะเหมือนกับลดลงแล้วก็ทั้งที่คุณหันหลังให้เขานะคุณเอ่อรู้ ทุกอย่างมันดูเย็นชาดูเฉยคุณจะอยู่ในพื้นที่ของคุณแล้วก็เสียใจนะเขาคุณจะรู้สึกว่าคุณทำดีเท่าไหร่มันก็ไม่ไม่แบบ มันเหมือนคนที่เงียบอะเพราะว่าทำดีเท่าไหร่แล้วมันมันไม่มีอะไรดีขึ้นคุณเลือกที่จะเงียบแต่คุณจะส่องชีวิตเขาแล้วคุณจะเห็นว่าเขาแบบหลั่นล้ามากๆเขาไม่ได้สะทกสะท้านกับการกระทำที่คุณเป็นอยู่ตอนนี้คุณเจออยู่ตอนนี้ที่เขาทำให้คุณเป็นแบบนี้เขาจะไม่ไม่นี่เลยนะแล้วก็ห้าเหรียญนะครั้งที่เขารู้นะนะไพ่มันตรงกันข้ามอะค่ะ นะคะไพ่มันตรงกันข้ามเขาอัศวินถ้วยหลั่นล้าเลยคุณนอนจมกองเลือดอยู่ตรงนี้ระหว่างพวกคุณเขามองนะการที่คุณหายไปเงียบๆคุณอยู่เงียบๆเฉยๆเขาส่องเขาดูนะคะเขาดูแต่ ก็เขาก็บอกว่าเขาทำได้แค่นี้นะคะคือเหมือนคนที่แบบ เห็นเห็นเราเป็นของตายอะอารมณ์ประมาณอย่างนั้นนะคะเนาะอืมแล้วคุณก็จะแบบ คุณเขาเรียกว่าอะไรสี่เหรียญอะปล่อยวางไม่ได้อะเออแต่ว่าก็เลือกที่จะเงียบนะคะก็เลือกที่จะเงียบยังวางความรู้สึกของตัวเองไม่ได้นะคะอ่ะมาดูไพ่สรุปไพ่แนะนำให้กับพวกคุณหน่อยค่ะนะเดือนนี้ก็คือแบบว่า มันมันเดินเหมือนเดินคนละขั้วคุณก็แบบ เงียบเลยถอยออกมาเฉยแต่เขาก็แบบทำชีวิตนันล้าไปพูดไปคุยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเออกับคนนู้นคนนี้นะก็ ค่อนข้างดูต่างกันมากๆเลยค่ะนะแนวโน้มของพวกคุณมันเหมือนคนที่แบบ คนหนึ่งกำลังจะจมน้ำแต่อีกคนหนึ่งลอยเรือแบบเอ้ยโอ้บนเรือนี้อากาศดีจังเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเนาะอ่ะมาดูกันค่ะมาดูว่า ไพ่อยากบอกอะไรค่ะ สองถ้วยพวกคุณน่ะรักกันนะ รัก รักแต่มันเป็นหลักที่คนหนึ่งรับอย่างเดียว ไม่ได้ให้เอ่อไม่ได้ให้ ความรักตอบไม่ได้ให้ ไม่ได้ให้ตอบรับอย่างเดียวคุณก็รัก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 ให้ไปนะจน วันนี้มันเป็น Devil อะ Devil ที่บอกว่าให้จนให้จนมันกลายเป็นว่าอยากได้คืน นะอยากได้คืนแล้วก็อยากเอาคืนด้วยนะแต่ว่ามันก็เป็น Devil อะที่ มันแก้ยากมันเปลี่ยนยากด้วยความรักด้วยความแบบที่คุณมีให้เขาอะ คุณให้เขาไปจนเยอะทั้งที่ทั้งโกรธนะวันนี้มันทั้งรักทั้งโกรธแต่ว่า เปลี่ยนอะไรไม่ได้นะคะก็คือ Devil มันก็คือ สิ่งที่มันพันธนาการคุณเนี่ยทำให้คุณทุกข์อยู่ตอนนี้ คือนอนก็อาจจะนอนไม่หลับเครียดกังวลแต่พอจะบอกคุณว่านะคะการที่ คุณเป็นแบบนี้ เขาไม่ได้ทุกข์กับเรานะคะเขาไม่ได้ทุกข์เลยเป็นไพ่ที่แบบเห็นไหมคุณทุกข์อยู่คนเดียวแล้วคุณก็เอาทุกอย่างมาพันธนาการคุณอยู่คนเดียวสิบเอ่อสองถ้วย Devil เนี่ยค่ะก็คือแบบรักคุณเอาความรักมาพันธนาการตัวคุณมันเลยทำให้คุณทุกข์นะคะมันทำให้คุณทุกข์ก็คุณก็ลองกลับกันสิว่าถ้าคุณไม่รักแล้วนะมันทำยากนะบอกเลยว่าทำยากแต่ถ้าคุณแบบโดนเยอะๆเยอะๆแล้วคุณก็เริ่มเริ่มวิเคราะห์เริ่มมองว่า อุ้ยขนาดเราทำขนาดเนี้ยมันยังไม่ได้ผลดีกลับแล้วถ้าถ้าคุณทำอีกต่อไปอ่ะมันยิ่งนานวันเข้าคนเรามันไม่ใช่นานวันยิ่งรักนะนานวันมันยิ่งถ้าคนที่อยู่ด้วยกันถ้าเขายังอยู่ด้วยกันได้ดีมันก็คือนานวันยิ่งรู้สึกเป็นเพื่อนเป็นคนที่แบบเออคอย support ความรู้สึกแต่ถ้าคนที่แบบอยู่ด้วยกันนานวันแล้วมันเหมือนก็เริ่มต้นด้วยไม่รักรักที่ไม่ดีอ่ะตอนปลายมันก็ยากที่จะเป็นความรักที่ดีฉะนั้นถ้าคุณรู้จักว่าปล่อยวาง ไม่มองไปว่าเราให้เขาไปตั้งเยอะนะหรือเนี่ยมันมีอะไรผูกมัดอะไรตั้งเยอะแล้วเรารู้สึกดีกับเขามากๆถ้าคุณไม่วางคุณก็หลุดไม่ได้นะคะฉะนั้นความเครียดก็จะอยู่กับคุณแบบนี้ค่ะนะคะอ่ะมาดู เซียมซี อี้จิงนะคะ เซียมซี อี้จิงบอกอะไรกับคุณได้บ้างนะคะ เซียมซี อี้จิงอยากบอกอะไรเพิ่มเติมให้กับชาวราศีสิงห์คะ เซียมซี อี้จิงอยากบอกอะไรเพิ่มเติมไหมคะ ใบที่เจ็ดสิบสี่ค่ะ อืมกามบนกับกามร่างนะคะระวังเรื่องคำพูดและสุขภาพนะเดือนนี้ไพ่ก็อยากบอกคุณว่าอ่ะความเครียดของคุณนะการกระทบกระทั่งด้วยคำพูดฉะนั้นอาจจะมีการเงียบหายกันไปเพราะว่าคำพูดหรือการกระทำนะคะมันมีผลกระทบกันแน่แหละนะฉะนั้นวันนี้ความเครียดมีแน่ความเครียดก็ตามมาด้วยเรื่องของสุขภาพฉะนั้นไพ่ก็อยากเตือนคุณว่าโอเคการกระทบกระทั่งมันมีอยู่แล้วในเรื่องของความสัมพันธ์ที่คุณเจอมันมีคุณรู้มาตลอดค่ะแล้วคุณเข้ามาชมคลิปนี้แล้วคุณดูจนจบวันนี้แสดงว่าความสัมพันธ์ของคุณมันมีปัญหาอยู่แล้วฉะนั้นการกระทบกระทั่งหรือความความสัมพันธ์ที่มันแย่มันมีฉะนั้นคุณต้องปล่อยนะคะปล่อยแล้วก็ ถ้าไม่ปล่อยมันก็จะส่งผลสุขภาพทำให้เราผอมให้เราดูไม่ดีทำงานก็ไม่ดีฉะนั้นไพ่บอกว่าให้ให้การกระทบกระทั่งเนี้ยให้มันวางลงบ้างแล้วก็หันกลับมาดูแลตัวเองบ้างจะได้ไม่ไม่เสียอะไรหลายๆอย่างไปเนาะขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะชาวราศีสิงห์สวัสดีค่ะ